ผ่านตามร้านที่เยอรมันแล้วเห็นป้ายนี้ไหมคะ Ruhetag Ruhetag คำนี้แปลว่าอะไรใครได้คอมเมนต์นะคะเล่าสู่กันฟังหน่อย แต่ใครไม่ได้ลองฟังค่ะ Der Ruhetag แปลว่าวันหยุดค่ะ Ruhetag คือวันหยุด เดี๋ยวโค้ชให้ดูตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น Heute ist Ruhetag Heute ist Ruhetag วันนี้เป็นวันหยุด เห็นป้ายแบบนี้ที่ไหน อย่าเปิดเข้าไปเชียวนะคะ เพราะเขาปิดนั่นเองนะคะ ย่อยง่ายเข้าใจได้ใช้จริงนะคะ มาเรียนด้วยกันนะคะ ถ้าคุณอยู่ต่างประเทศแล้วค่ะ คุณเรียน A2 ไม่รู้เรื่อง อยากเรียน A2 จังเลยโค้ชแต่เรียนไม่รู้เรื่องอาจารย์สอนไม่เข้าใจเป็นเยอรมันทั้งหมดนะคะ มาเริ่มใหม่กับโค้ชนะคะ ลงของ coachrapat คู่ไป มีหลายคนมาลง A2 ของ coachrapat คู่ไปนะ 1,890 บาท ตกชั่วโมง 32 บาท มาเรียนด้วยกันค่ะ หรือแม้กระทั่งคอร์สเยอรมันในร้านนวดนะคะ จาก 1,290 บาทและ 990 บาท มาเรียนด้วยกันนะคะ หรือใครยังไม่มีหนังสือคำศัพท์ของ coachrapat จาก750 คำแค่ 159 บาท ทักมานะคะ ทักมาดูตัวอย่างมาดูรีวิว แล้วก็มาลุยไปด้วยกันนะคะ